การใช้จ่ายด้านสุขภาพของคนไทยนะคะ มีแนวโน้มเติบโตต่อเนื่อง จากการเพิ่มขึ้นของจำนวนผู้สูงอายุที่อาจเสี่ยงต่อการป่วยเป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง รวมถึงความเสี่ยงทางด้านสุขภาพนะคะ จากสภาพอากาศแล้วก็ปัญหามลพิษค่ะ เช่น อากาศที่ร้อนจัดหรือว่า พี เอ็ม สองจุดห้า ส่งผลให้ธุรกิจร้านขายยานะคะ เป็นอีกหนึ่งธุรกิจบริการสุขภาพที่ได้รับอานิสงส์ เพราะว่าเป็นช่องทางในการเข้าถึงทั้งยารักษาโรค เวชภัณฑ์ แล้วก็สินค้าเพื่อสุขภาพ ศูนย์วิจัยกสิกรไทยเลยคาดว่ายอดขายของร้านขายยาในปีนี้เนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสามพัน ล้านบาท เติบโต สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว แต่ว่าการแข่งขันของธุรกิจเนี่ยก็มีแนวโน้มรุนแรงขึ้นด้วยนะคะ จากหนึ่งก็คือการรุกขยายสาขาร้านเชนสโตร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ผลิตยา โรงพยาบาลเอกชน หรือว่าค้าปลีกรายใหญ่ๆเนี่ย ซึ่งก็มีข้อได้เปรียบในเรื่องของทำเลที่ตั้งนะคะ ที่ผู้บริโภคเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ค่อนข้างสะดวก เช่นในพื้นที่ที่เป็นเขตเมืองสำคัญสำคัญนะคะ แล้วก็สองเลยก็คือว่าการแข่งขันเพื่อแย่งชิงเภสัชกร แม้ว่าปัจจุบันนะคะเภสัชกรที่ทำงานในร้านขายยาเนี่ยจะยังเพียงพออยู่นะคะ แต่ไปข้างหน้าหากผู้ประกอบการเนี่ยโดยเฉพาะ เชนสโตร์ยังคงมีแผนการขยายสาขาเพิ่มนะคะ ก็อาจทำให้จำนวนเภสัชกรเนี่ยอาจจะเพิ่มขึ้นไม่ทันกับจำนวนร้านขายยาค่ะ ดังนั้นนะคะเรามองว่าแม้ว่าธุรกิจร้านขายยาเนี่ยจะยังมีโอกาสในการเติบโตอยู่นะคะ แต่ว่าการแข่งขันเนี่ยจะทำให้การเพิ่มยอดขายของธุรกิจร้านขายยาแต่ละแห่งเนี่ยอาจทำได้ยากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะร้านขายยาที่เป็นกลุ่มรายย่อยค่ะ
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ